ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการแกะกล่องที่ผมได้โชว์ไปในของสยามอินเตอร์นะวันนี้ก็จะมาแกะกล่องนะฮะแล้วก็รวมไปถึงการกลับมาของซีรีส์ที่เรียกได้ว่าห่างหายกันไปเป็นเดือนเลยนะนั่นก็คือซีรีส์เก็บตกมังงะนั่นเองต้องสารภาพอย่างนี้นะครับว่าผมได้ทำไฟล์ปกคลิปมันหายก็เลยทำให้นั่นแหละผมไม่เลยได้ทำเก็บตกมังงะสักทีนะครับก็เลยทำแบบปกคลิปแยกมาอีกทีวันนี้ก็ได้ทำการกู้ไฟล์คืนมานะครับได้มาแล้วก็เลยอ่ะมาทำใน อี พี ที่แปดเลยแล้วกันนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็อาจจะเป็นการพูดคุยนู่นนี่นั่นว่าผมซื้อเรื่องอะไรมามีความรู้สึกยังไงอะไรอย่างนั้นนะครับส่วนเรื่องรีวิวเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ทีหลังเลยนะครับแต่จะรีวิวหรือเปล่าอันนี้ก็ค่อยอีกเรื่องนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็มีแต่เรื่องใหม่น่าสนใจมานะครับแล้วก็รวมไปถึงไอ้เรื่องสะดุดรักยัยขี้อายเรื่องรักนี้ต้องเอาคืนที่ผมได้ทำการสั่งไปของ MangaQube ไปผมสั่งตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดตอนนี้วันที่ยี่สิบห้าก็ยังไม่มีท่าที่จะจัดส่งนะครับก็เรียกได้ว่าเงียบกริบนะครับแล้วรวมไปถึงวันนี้วันที่ยี่สิบห้าใช่ไหมมันก็จะมีเรื่องใหม่ก็คือเกมรักมาวัดใจที่ แอล ซี มาใหม่ผมได้ทำการสั่งแยกของ Shopee อีกทีเขาได้ทำการจัดส่งมาให้แล้วครับคือจัดส่งวันนี้อาจจะได้พรุ่งนี้ไม่ก็มะรืนเรียกได้ว่าไปสั่งของนอกได้เร็วกว่าสำนักพิมพ์อีก <laughs> มังงะคิวมันก็เป็นอย่างนี้แหละรอกันเป็นชาติเป็นเดือนก็กว่าจะได้นะครับอ่ะก็ไม่เป็นไรเนาะก็รอกันต่อไป เห็นเรื่องแรกแล้วก็รู้สึกได้เลยว่ามีความอลังการพอสมพอสมควรนะครับเปิดมาเรื่องแรกนะครับก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นเรื่องอีกเรื่องนึงที่ผมได้ทำการให้ความสนใจอยู่พอสมควรนะเพราะว่ามันเป็นการ์ตูนที่แบบถ้าเราอ่านพวกเนี้ยจะทำให้เราไปนึกถึงพวกกัปตันซึบาสะหรือว่าพวกอะไรนักเตะแข้งสายฟ้าอินาซึนะอิเลเว่นอะไรนั่นแหละนะมีคนเขาว่ามาแบบนี้นะแต่ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสนุกไหมก็เลยลองซื้อเรื่องนี้นะครับก็คือ Blue Lock นั่นเองนะครับก็เป็นการ์ตูนแนวเตะฟุตบอลนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบถึงขั้นไอ้นักเตะแข้งสายฟ้าไหมหรืออาจจะมาแนวแบบกัปตันซึบาสะอะไรอย่างนี้ก็ลองดูนะครับลองซื้อเล่มแรกมาลองดูเชิงนะครับถ้าสนุกก็อาจจะตามต่อตอนนี้มันก็มีประมาณสิบเล่มกว่าๆแล้วนะครับในราคานี้ก็ถือว่ารีบไปจัดนะครับในราคาเจ็ดสิบห้าบาทก่อนที่เขาจะมีเมะออกมาแล้วก็ reprint เป็นเก้าสิบบาทนะครับและที่สำคัญก็คือเป็นค่ายที่ <laughs> นั่นแหละนะมีเสียงในทางแง่ลบของคุณภาพค่อนข้างเยอะนะครับแต่ราคานี้ผมเองก็ไม่ได้สวนทางอะไรกับเขาหรอกก็ถือว่ารับได้อยู่ในราคานี้นะครับเจ็ดสิบห้าบาทขัง ดวล แข้งนะครับก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะอ่านเล่มแรกแล้วก็มารีวิวให้คุณผู้ชมฟังนะครับว่าเป็นยังไงเนาะอ่าก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่อง Blue Lock ส่วนอันนี้นะครับก็คือผมสั่งมาเพราะว่าผมไปซื้อที่ร้านนายอินนะครับมันก็จะมีเล่มแรกแล้วก็เล่มสามที่ผมได้ทำการซื้อแยกมาอีกปุ๊บว่ามันมีสามเล่มจบอ่ะก็เลยมาลองจัดดูนะครับนั่นก็คือเรื่องผู้ชายจริงๆนะจ๊ะเรียกได้ว่าชื่อเรื่องกับปกคลิปแล้วก็รวมไปถึงสัญลักษณ์นี้ก็ไม่ไม่ต้องพูดอะไรมากครับรู้ๆกันอยู่ <laughs> ว่าแม่งต้องเป็นแนวอะไรนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูเล่มแรกเล่มสามแล้วกันที่ผมซื้อก่อนหน้านี้นะครับก็คือนี่ ผู้ชายจริงๆนะจ๊ะเล่มหนึ่งแล้วก็เล่มสามอย่าให้ปกนะครับมันมาหลอกเราได้นะครับ <laughs> คือเราอ่านไปก็เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ <laughs> ถ้าพูดถึงแนวกับดักอะไรเงี้ยคุณจะไปนึกถึงอะไร หลายๆเรื่องนะครับ มันก็จะมีแบบตัวละครกับดักนู่นนี่นั่นมาเพิ่มเติมมากมาย ก็ถือว่าไม่มีอะไรมากนะครับ เรื่องนี้ก็ผมก็ซื้อมาแค่เอาสะสมให้มันครบเฉยๆนะครับ แล้วก็รวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมให้ทำการสนใจเพราะว่ามันมี Anime ที่ลงฉาย Netflix แล้วก็เป็นภาคไทยนะครับ ก็ดูไปก็รู้สึกว่าสนุกนะครับ แต่ที่ผมซื้อมาในภาคนี้มันจะไม่ใช่ภาคแรกนะครับ คือต้องย้ำก่อนว่าเนี่ยมันจะเป็นภาคใหม่ละ จะเป็น route ใหม่ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับภาคแรก แต่เพียงแค่เอาคอนเซปต์เดิมมาแต่งเป็นภาคใหม่แค่นั้นเองนะครับ ภาคแรกอ่ะมันเป็นของ Luckpim เหมือนกัน มันมี ยี่สิบ กว่าเล่ม แล้วที่สำคัญเราก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ว่ามันโอ้โหตอนนี้มันหายากหาเย็นเหลือเกินนะครับ ก็เลยตัดใจไปสำหรับภาคแรกนะครับ ก็เลยอ่ะมาตามเก็บของภาคใหม่ก็น่าจะสนุกพอกันแล้วกันนะ ก็เลยอ่ะจัดมาทั้งคู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังสามารถหาซื้อได้ตามเว็บมังงะคิวนะ มันก็ไม่ได้หายากไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ นี่ ก็เรียกได้ว่าทำปกออกมาสวยๆนะครับ Anime สนุกครับไปดูได้ตาม Netflix หรือว่าอะไรเนาะ อันนี้เป็นภาคสองผมไม่รู้ว่ามี Anime ยังนะ ก็รอดูต่อไปนะครับ อ่ะเรื่องต่อมาก็จะเป็นแค่เล่มต่อนะครับ ที่ผมได้ทำการรีวิวไอ้การ์ตูนแฟนตาซีสุดอบอุ่นหัวใจอะไรนั่นแหละนะ ก็ลองกลับย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพียงแค่เล่มต่อเล่มสองนะครับ ก็จะมีตัวละครเพิ่มมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะ ยังไม่ได้อ่านก็ยังไม่รู้ spoil ว่ามันเป็นอะไร แต่ดูจากภาพปกก็น่าจะมีลูกเพิ่มมาอีกหนึ่งคนแล้วนะครับ <laughs> เรียกได้ว่านางเอกนี่เป็นแบบแม่บ้าน แบบฟักไข่เหตุการณ์คลอดอะไรแบบนี้เรียกได้ว่าโคตรล้ำนะครับ เรื่องนี้ชื่อเรื่องก็โคตรยาวๆอ่ะเรื่องนี้นะครับมีคนมา request บอกมาว่าเรื่องนี้อยากให้พี่จัดเพราะว่าของดีจริงๆนะครับ แล้วรวมไปถึงราคานี่ก็ค่อนข้างแบบ มิตรภาพเหลือเกิน มิตรภาพมากๆนะครับ นั่นเพราะอะไรนะเลย <laughs> เล่มหนึ่งปาไปร้อยห้าสิบบาทอย่างเงี้ย ผมก็เลยแบบมิตรภาพจริงๆนะครับ โอ้โห คนไอคนป้ายนี่ก็ยิ้มแฉ่งเลยโดนผม ผมโดนวางยานะครับ ก็จะเป็นเรื่องนี้นะครับ เทพรักมรณะนะครับ ก็จะเป็นการ์ตูนแนว สิบแปด บวกเนาะ เป็นของ First Page Pro แน่นอนว่าถ้าพูดถึง First Page Pro เนี่ย คุณไม่ต้องคาดหวังอะไรกับ First Page Pro นะครับ เพราะว่างานดีตลอดนะครับ ถ้าพูดถึงแนว สิบแปด บวก แนวเฮนไต แนวแบบ service ฮาเลมอะไรเงี้ย ผมยกให้ First Page Pro เลยนะครับ ก็คือแบบถ้ามันมีการ์ตูนพวกอะไรที่มันแบบวับวับแวมแวมฉากล่อแหลมเยอะ ผมก็อยากให้แบบ First Page Pro เขาได้ไปตลอดนั่นแหละไอ้รวมไปถึงไอ้เรื่องเกมรักมาวัดใจที่ผมสั่งไปอ่ะ ผมเห็นตัวอย่างแล้วนะครับ แต่ถ้ามันอยู่ในของสำนัก Luckpim อย่างเงี้ย ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเรียบร้อยไหมอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็คงจะไม่เหลือเนาะ น่าจะเบอร์น่าจะเซ็นกันหมดนั่นแหละ โดนป้ายยามานะ แล้วก็รวมไปถึงมันน่าจะค่อนข้างน่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับ ก็มีเล่มแรกปุ๊บ แล้วก็มีเล่มสองนั่นเองนะครับ นี่นะ นี่ก็ถือว่าทำปกออกมาได้สวยนะครับ ราคาก็นึกว่า Phoenix <laughs> เราซื้อจากอะไรสำนักพิมพ์ Phoenix ป่าวะอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับของ First Page Pro ไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวแยกอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องนี้เนาะก็ไปตำกันได้นะครับ <laughs> ราคามิตรภาพจริงๆนะครับ เรื่อง Blue Lock ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมก็น่าจะทำการแกะอ่านก่อนนะครับ ว่ามันอะไรยังไงเนาะ นี่ นะ แต่ดูไปดูมาก็มันก็เหมือนจริงๆนะ เหมือนไอ้พวกนักเตะแข้งสายฟ้าอะไรอย่างนี้เลย นะ มันเป็นการ์ตูนที่เราแบบชอบดูมันมาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะกัปตันซึบาสะอะไรเงี้ย พอมาดูแบบพอมันมีการอะไรนะการ์ตูนแนวเตะฟุตบอลในปัจจุบันก็เออน่าติดตามน่าหลงไหลจริงๆนะครับ Blue Lock เนาะ ไอ้เรื่องนี้ไม่รู้จะรีวิวดีไหมวะ เพราะว่ามันเป็นการ์ตูนแก๊กหรือเปล่าเท่าที่ผมไปอ่านมานะนะมันก็เป็นแบบการ์ตูนแนวกับดักอะไรเงี้ยถ้าใครไม่ได้ชอบแนวนี้ก็อาจจะไม่ชอบก็ได้แต่ผมเห็นว่ามันมีสามเล่มจบไงก็เลยเออไม่ได้สนใจอะไร มันก็จะไปออกแนวคล้ายๆเรื่องขอให้โลกนี้มีแต่ความรักอะไรเงี้ยที่สามเล่มจบเหมือนกันอย่างนั้นนะฮะซื้อแต่ของ First Page Pro เลยก็ว่าได้นะครับนี่ ปึ๊บแต่งานดีครับ First Page Pro คุ้มค่าคุ้มราคา อันนี้ก็ ก็คงไม่ได้รีวิวเพราะว่านั่นไปเรียบร้อยแล้วรีวิวเล่มแรกไปแล้วนะครับคือความสนุกอ่ะมันไม่ได้วัดจากเล่มที่สองนะครับมันต้องไปดูจากเล่มแรกเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็ไปดูรีวิวกันซะนะครับขายขายตรงกันอย่างนี้เลยส่วนอันนี้นะครับก็ถ้ามีโอกาสผมก็จะมารีวิวให้นะครับแต่ก็คงไม่ได้รีวิวอะไรมากเพราะว่ามันมี Anime แล้วแล้วก็รวมไปถึงมันมีภาคแรกอันนี้มันเป็นภาคต่อผมก็ไม่รู้จะเล่ายังไงให้มันจะต่อกันยังไงไม่รู้นะครับก็ต้องลองดูนะครับแต่ถามว่าผมจะเก็บให้ครบไหมก็ถือว่าถ้ามันออกมาเรื่อยๆก็จะเก็บพยายามเก็บให้ครบแล้วกันนะครับที่ผมมาแกะกล่องในวันนี้คือไม่ได้หายากสักเรื่องเลยอันนี้ก็หาง่ายอันนี้ก็ง่ายอันนี้ก็โคตรง่ายอันเนี้ยเพราะว่าแม่งเหลือสต็อกเต็มเลยนะครับเหลือเป็นสิบเป็นร้อยอ่ะที่ผมดูดูมาเนาะคือคนไม่ค่อยนิยมแนวนี้หรือว่าคือมันไม่สนุกจะไม่มีคนซื้ออันนี้ผมไม่สามารถตอบได้นะครับอันนี้ก็หาได้เป็นบางเล่มนะครับส่วนอันนี้ก็ยังหาได้อยู่ในเว็บของ MangaQube และ Shopee นะครับก็ถือว่าจบกันไปสำหรับซีรีส์เก็บตกมังงะใน อี พี ที่แปดนะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่เนาะสำหรับไอ้เรื่องอะไรสะดุดรักยัยขี้อายเกมรักมาวัดใจที่ผมสั่งไปก่อนหน้านี้ก็จะมารีวิวแยกอีกทีแล้วกันนะครับเอ่อ แอล ซี ของ Luckpim ในช่วงของเดือนมิถุนาก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้วันๆของเด็กช่างก็คงต้องขอลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับที่จะเป็นคลิปอะไรก็ request กันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ